สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ครูปัทมารีนะคะ มาแล้วนะคะลูกนะ ก็อันนี้ก็ EP 5 แล้วนะคะ แม่ครูก็จะมาเปิดดวงของคุณอัจฉริยะกันนะลูกนะ ในเรื่องของที่ FC อยากให้แม่ดูก็คือตอนนี้นะคะ เรื่อง DSI นะคะ อยากรู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ มาตั้งจิตตั้งสมาธิด้วยกันนะคะ มาดูกันนะคะ เดี๋ยวแม่จะหยิบมา 10 ใบก่อน 10 ใบนี้ก็จะเป็นพื้นฐานนะคะ รวมๆนะคะ ของคุณอัจฉริยะตอนนี้นะลูกนะ 1 2 นะคะ 3 นะคะ 4 5 6 นะคะ 7 8 9 นะคะ 10 นะคะ มาดูนะคะ 10 ใบนี้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ เหตุการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณอัจฉริยะของเรานะคะ อัศวินขี่ม้าขาวของเรานะคะ ที่ช่วยน้องแตงโม นี่ สี่เสานะคะ ไพ่ใบแรกออกมาก็ดีเลยนะจ๊ะ สี่เสานะคะ มั่นคงนะ ท่านก็แบบยืนหลัก ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ในเรื่องของคดีน้อง แล้วก็มั่นคงต่อไปจริงด้วยนะคะ สี่เสามั่นคงเลย เห็นไหมคะ ปิดหน้าอยู่ มันจะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นวิบากกรรม อาจจะเป็นสิ่งที่ท่านต้องกระทำที่ได้มาร่วม ที่ได้มาช่วยเหลือกัน มาช่วยเหลือน้องแตงโมในตอนนี้นะคะ แล้วแม่ครูพ่อครูก็ได้มาช่วยร่วมในการทำ เขาเรียกว่าอะไร เนี่ย จุดเทียนมงคลชัยให้ท่าน ได้ไปเชิญดวงวิญญาณน้อง มันก็จะอาจจะเป็นเนี่ยแหละ วิบากกรรมที่เราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ ในเรื่องที่จะช่วยน้องกัน อย่าให้เรื่องเงียบนะลูกนะ นี่ นะคะ ความคิดภายในใจของท่าน ก็ยังคงเดิม อัศวินขี่ม้านะคะ ถือกระทา แล้วก็ผลิดอกออกผลคือสำเร็จนะคะ อดีตที่เพิ่งผ่านมา <laughs> นี่ขนลุก อันนี้ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อุ๊ยขนลุกไปหมดเลยลูก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตอนนี้ก็คือเหมือนช่วยท่านนะคะ นี่แม่ขนหัวลุกไปหมดเลย แม่ก็ช่วยนะ แล้วก็อาจจะมีครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่ท่านนับถือนะคะ อาจจะเป็นพระหรืออะไร ท่านก็ช่วยคุณอัจฉริยะนะคะ เนี่ยเห็นไหม เป็นรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านช่วยนะ ท่านช่วยคุณอัจอยู่ตอนนี้นะคะ แม่ครูก็ช่วย พ่อครูก็ช่วยนะคะ จุดเทียนมงคลชัยให้ท่าน แล้วก็ส่งพลังให้ท่าน แล้วก็ส่งบุญให้น้องแตงโม แล้วก็ทุกๆคนก็ต้องช่วยนะคะ ส่งพลังกันนะคะ อนาคตที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ มีเรื่องเครียดๆปวดหัว ตอนนี้ท่านอาจจะมีเรื่องอะไรที่กังวลและเครียดๆอยู่นะคะ เห็นไหม กุมขมับอยู่นะคะ นี่ จะมีผู้ชายเก่งเข้ามาช่วยอีกนะคะ คนเก่งๆ ผู้ชายถือดาบอัศวิน คนเก่ง แต่ว่าเหมือนตอนนี้นะคะ ก็ความเครียดความผิดหวังมันก็ยังมีอยู่นะ สิ่งที่ตอนนี้ได้ไปยื่น DSI นะคะ มันก็มีความเครียดนะคะ แล้วก็ ท่านก็คิดอยู่นะ เหมือนกลัวความผิดหวัง แต่ท่านเห็นท่านบอกว่ามีแผน2ใช่ไหมคะ ตอนนี้มันก็เหมือนมีอะไรมากมายนะคะ คนถือดาบถืออะไรเห็นไหม มานะคะ เยอะช่วงนี้นะคะ กลัวไง กลัวเล่ห์เหลี่ยม กลัวชักดาบ กลัวอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ ช่วงนี้นะ นี่นะคะ คุณคิดหนักอยู่ ในความคิดนะคะ 50-50 ในเรื่องของศาลตุลาการอะไรต่างๆ ช่วยกันลุ้นนะคะว่าท่านจะทำสำเร็จไหมนะคะ ในวันที่ 18 นี้ใช่ไหมคะ ที่ DSI จะให้คำตอบว่าจะช่วยในเรื่องคดีนี้หรือเปล่าใช่ไหมคะลูก เห็นไหม เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะสำเร็จไหมนะคะ เดี๋ยวแม่จะหยิบมา1ใบนะคะ ว่าท่านจะ รับ เรื่องยื่นเรื่องน้องคดีแตงโมเนี่ยกับคุณอัจฉริยะไหมนะ DSI นะคะ แม่จะหยิบมาแล้วนะ 1 นี่ก็ขึ้นเป็นผู้ชายเก่งอันนี้มาอีกแล้วนะ 2 อัศวินขี่ม้าขาว ว้าว คนเก่ง2คนนี้ สำเร็จแน่นอน ไปพบปะหารือกันแล้วนะคะ ลุ้นๆนะคะ เอาใจช่วยกันนะคะทุกคน สาธุ สาธุ